안녕 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาอยู่กับเบสนะคะ ในช่องของ BESTIE STORY ค่ะ โอเค ก็อย่างที่เห็นทุกคนตอนนี้นะคะเบสอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่นะคะไม่ใช่ในเมืองโซลนะ แต่ว่าเบสมาอยู่ที่ปูซานยอกนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมถึงมาปูซานอีกแล้วนะคะ ก็เพราะว่ามันมีเหตุผลจำเป็นมากๆทุกคนที่จำเป็นต้องมารอบนี้คือต้องมาให้ได้ เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนก่อนเนี่ยเบสมีโอกาสได้ถ่ายหนังเรื่องหนึ่งที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ เป็นหนังที่นักแสดงทุกคนก็เป็นคนเกาหลีนี่แหละและเบสก็เป็นต่างชาติคนเดียวในกองเนาะก็หนังเรื่องนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นหนังออกโรงใหญ่ที่ออกทั่วเกาหลีเลย แต่ว่ามันมาอยู่ในปูซาน Film Festival นะคะ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันที่ปูซานเนาะมันเป็นเทศกาลหนังที่ใหญ่มากๆของคนเกาหลีนะคะแล้วก็ไม่ได้แค่มีหนังของเกาหลีเท่านั้น แต่ว่ามีหนังต่างชาติด้วย รวมถึงหนังไทยเรานะอย่างแนนโนะอะไรเงี้ยก็คือเข้าร่วมเหมือนกัน หนังของเบสที่เบสเล่นเนี่ยชื่อว่าดูมดูมนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบนะคะของหนังเรื่องนี้ ก็เลยต้องโอเคมาดูผลงานตัวเองกันหน่อย ก็เลยต้องมาดูที่ปูซานนั่นเองค่ะ ถามว่าปูซาน Film Festival ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะว่านักแสดงที่มาเข้าร่วมเนี่ยมีใครบ้าง นักแสดงที่มาเข้าร่วมการเปิดตัวก็คือว่ายิ่งใหญ่อลังการรู้เลยนะว่าติ่งติ่งเกาหลีกันทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวแผนวันนี้นะคะ เรามาถึงเย็นเนาะก็จะไปเช็คอินโรงแรมนะคะ แล้วก็หาของอร่อยๆกินในปูซานกันค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ไปดูหนังของเรากันจ้ะไปกันเลย go go ค่ะทุกคนคะก็เดี๋ยวจะมาเปิดกระเป๋า unpack กันนะคะ ว่าวันนี้ที่เรามาแบบหนึ่งวันนะเราเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ไม่เยอะของไม่เยอะเลยจริงๆนะคะ ก็ไล่ไปตั้งแต่นี่กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ก็เอามาด้วยนะทั้งกระเป๋าเลยเปิดมาคือจะเป็นอย่างนี้เบสชอบกระเป๋านี้มากทุกคนเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เพราะเราเป็นคนที่แบบเวลาจัดกระเป๋าเครื่องสำอางจะไม่ได้จัดระเบียบแบบให้มันเป็นระเบียบอะเออชอบกองกองรวมกัน และถุงเนี้ยมันดีตรงที่เป็นอย่างนี้ ดึงแล้วมันก็จะเป็นกระเป๋าเลยนะคะ ง่ายมากนี่ หนึ่งสิ่งนะคะกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็พวกอ่ะสายชาร์จแบตต่างๆนะคะรวมถึงที่ม้วนผมนะ ก็จะเตรียมไว้ตรงนี้แต่งหน้าพรุ่งนี้ตรงนี้เนาะเสื้อผ้าชุดพรุ่งนี้ที่จะใส่นะคะแล้วก็ใส่เป็นชุดยีนนะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงเลยนะ เป็นเสื้อสีขาวด้านในแล้วก็เป็นยีนเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะมา match ให้ทุกคนดูกันว่าใส่แล้วมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สกินแคร์นะคะ ตัวแรกเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องใช้แล้วนะ นี่อันนี้นะคะที่เบสเตรียมมาเป็นของ Nivea นะ ตัวนี้ชื่อว่า Nivea Acne Care Micellar Oxygen Boost นะคะสองตัวมีสองไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กที่เป็นแบบพกพาเนาะจริงๆถ้ามาต่างจังหวัดวันเดียวอ่ะส่วนมากจะใช้แบบไซส์เล็กมากกว่า แต่ว่าเบสอะได้ไซส์ใหญ่มาแล้วก็ยังใช้ไซส์ใหญ่ไม่หมดนะคะแล้วก็อยากจะมาให้ทุกคนรู้จักน้องด้วย ก็จะเป็น cleanser ที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิว โอเคแล้วก็อีกนะคะ ตัวนี้ที่เอามาแบบไซส์มินิมากๆของ Laneige แล้วเป็นของเกาหลีนะคะ Sleeping Mask นะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็คลินิกนะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของหน้าตัวนี้คือใช้แบบเออบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็กันแดดแค่นี้เลยนะคะ Ultra เอ็ม ดี ที่เป็น ยู วี Physical นะคะ ก็เดี๋ยวงานเนี่ยตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นเย็นนี้แต่ว่าตั๋วดันได้เป็นพรุ่งนี้แทนเนาะก็พรุ่งนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปงานแล้วเสร็จงานแล้วเราก็จะเออเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยกลับโซลกัน บรรยากาศงานในพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเบสจะถ่ายมาเยอะๆเท่าที่จะเยอะได้เลยนะคะ ให้ทุกคนได้เหมือนมีส่วนร่วมกับงานของเบสด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวอะไรอร่อยๆที่ปูซานกันค่ะ
กำลังไปหาอะไรทานนะคะ ก็มื้อแรกที่ปูซานนะ วันนี้ก็จะเป็นกินปิ้งย่างนะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไป แล้วก็หลังจากนี้จะไป หลังจากนี้คือตอนกลางคืนน่าจะกินเทกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ไปกินปิ้งย่างก่อน เพราะว่าหิวมาก
มื้อแรกของเราในวันนี้นะคะที่มกคูมอง
파조리는 개인 양파지랑 같이 버무려 드셔도 맛있어요.
สีมัน สีหมูอะน้องสาว กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ถ้าไม่อยากเป็นไพร่ก็คือตอนนี้อยู่ที่ซอยดิงจ้า 나 왜 이렇게 했지? 더운อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของปูซาน Film Festival เช่นเดียวกัน มีหนังกลางแปลงอะไรอย่างงี้ด้วย นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าที่เบสจะต้องไปดูพรุ่งนี้คือเข้าไปที่โรงหนังนะคะ
วันนี้เบสไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรหนักมากนะคะ ก็จะใช้เป็นตัว cleansing ของ Nivea Micellar Acne Care ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดสิว พวกสิวใหม่สิวผดอะไรเงี้ยคือไม่ค่อยขึ้นที่หน้าเบสแล้ว happy มาก love สุดปังค่ะน้องสาว
นี่นะคะใช้ประมาณแผ่นสองแผ่นสามแผ่น แต่ว่าแผ่นมันบางมากสำลีที่ซื้อที่ปูซานบางเหลือเกิน ก็นี่คือหน้าสด มันก็จะมีพวกรอยสิวเห็นปะสิวเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแห้งแล้วนะ อืม ก็ยังมีขึ้นอยู่แต่ว่าตอนแรกอะก่อนที่จะมาใช้ไอ้เจ้า Nivea ที่ทางแบรนด์เขาลองส่งมาให้ใช้ก็คือแบบขึ้นเป็นผดๆตามหน้าผากอะไรเงี้ยนี่ก็คือแบบรู้สึกว่ามันดีขึ้น ก็จะประมาณนี้ after หลังใช้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆสิบวันแล้วมั้งเออ
ถึงแล้วเซ็นทรัลซิตี้ยอร์กนะคะ ก็คือสถานที่ที่เราจะมาดูหนังในกันในวันนี้
และนี่ก็คือ outfit ของเรานะคะทุกคนใส่แบบเป็นชุดยีนแบบนี้นะคะ รองเท้าผ้าใบสีขาว แล้วก็เสื้อยีนข้างในเป็นเสื้อกั๊กธรรมดาสีขาว ประมาณนี้แล้วก็ห้อยกระเป๋า อันนี้เป็นของซีลีนที่เบนเคยเอาลงไว้ในคลิปนะคะ เข้าไปดูหนังกัน ก็ก็
ได้ตั๋วมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าโรงหนังกันแล้วนะคะ ถ้าในโรงหนังมันอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าบรรยากาศแล้วก็เก็บเท่าที่เก็บได้
ทุกคนคะออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ก็คือดูหนังจบแล้ว แล้วก็เขาจะมีช่วงที่มีคนดูแล้วก็ผู้กำกับนักแสดงอะไรเงี้ยคุยร่วมกันแต่ว่าด้วยความที่เบสเป็นรับเชิญเนาะเบสแบบไม่ได้เป็นนักแสดงนำก็เลยไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้น แต่ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะเชื่อว่าทุกคนอยากจะเห็นแหละว่าเอ้ยพี่เบสออกมาหน้าจอยักษ์ยักษ์แบบนี้จะเป็นยังไงก็ มันถ่ายมาให้ดูไม่ได้จริงๆนะคะ ใจคืออยากถ่ายมากๆ ก็เดี๋ยวเบสจะใส่เป็นเบื้องหลังไว้ให้นะคะ การทำงานของทีมงานเกาหลีนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเบสเผื่อจะไปขอ footage เข้ามาเพิ่มเผื่อจะมาใส่อะไรได้บ้างนะคะก็เสร็จแล้ว mission ครั้งนี้นะคะ
มาอยู่ที่ปูซานแน่นอนว่าก็ต้องกินอาหารทะเลกันสักนิดนึงนะคะทุกคนตอนนี้ก็จะไปกินหอยกินอะไรอย่างนี้เนาะ กินข้าวกันค่ะทุกคนคะ แวะมากินของหวานก่อนกลับโซลที่ Coffee Smith
I don't wanna be Under. If you can't see me, I see a way to go. Make a way to go.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสั่งข้าวเย็นมาเพราะเดี๋ยวจะกินข้าวเย็นเนอะหิวมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ยก่อนเพราะว่าแต่งหน้ามาทั้งวันแบบสิบกว่าชั่วโมงเลย แล้วก็ไปต่างจังหวัดมาด้วยนะคะเดี๋ยวล้างหน้าก่อน ก็คือตัวที่เบสใช้ล้างหน้าอย่างที่บอกไปในต้นคลิปเนาะนี่พกไปที่ปูซานด้วยแล้วก็เอากลับมาที่โซลด้วยนะคะ เป็นตัว Nivea Micellar Water Acne Care นะ ตัวนี้คือจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดสิวอย่างที่เบสบอกแหละ คือถ้าดูจากชื่อน้องเขาก็รู้แล้วว่าเป็น Acne Care สิว ถ้าเกิดใครที่เป็นคนบอกว่าผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะแพ้ เพราะว่ามันอ่อนโยนต่อคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็ตัวนี้มันช่วยไปปรับค่า พี เอช ของผิวเราให้มันแบบว่าสมดุลกันได้ดีนะคะ ไม่ทำให้รู้สึกหนักหน้าแล้วก็ไม่มันไม่เหนียวอะไรแบบนี้ ไม่มีกลิ่นที่เป็นแอลกอฮอล์เลย ก็คือเป็น micellar water เหมือนใช้น้ำเปล่าล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีกลิ่นเลย ไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคน มันปลอดภัยต่อผิวแล้วก็เช็ดรอบๆดวงตาเนี่ยก็คือไม่เป็นไรนะ ไม่แสบด้วยบางแบบบางยี่ห้อมันจะรู้สึกแบบ พอมาใกล้ๆตาแล้วมันแสบอะไรเงี้ยอาจจะมีแอลกอฮอล์แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยไม่มีนะอ่อนโยนต่อผิว หลักๆของการที่มันเกิดสิวได้มันก็คือเหมือนกับว่าสิวมันคือมันสิ่งอุดตันที่อยู่ใต้ผิวเราเนาะแล้วก็พวกแบคทีเรียอะไรเงี้ยอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดลดแบคทีเรียเออที่เกิดขึ้นกับผิวด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนเติมออกซิเจนให้ผิวกลบใช้แล้วรู้สึกว่าสิวลดลง แบบมันไม่เชิงว่าใช้แล้วอุ๊ยลดลดเลยค่ะแม่ขาแต่ไม่ใช่มันจะเป็น feel แบบไม่ค่อยขึ้นทุกคนเออก็เลยรู้สึกว่า happy ชอบ ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อตามลองใช้นะคะ ก็ไปดูได้ตาม beauty store นะ พวกวัตสันอะไรเงี้ย แล้วก็เออเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายเหมือนกันนะคะ น่าจะมีขนาดมินิอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไปลองดูแต่ละสาขา อ่ะ ซูมหน้าหนึ่งอุ้ยแต่ว่าอย่าไปมองตรงนี้นะ นี่คือแบบ ทุกคนเห็นบ้างเป็นรอยดำอ่ะเบสเป็นคนที่ขึ้นรอยดำง่ายมาก คือถ้าปิดสองนี้เม็ดนี้ไปคือหน้าฉันแบบ เกลี้ยงไม่ไหวแล้วคุณแม่ค่ะ นี่ก็คืออาผิวหน้าช่วงนี้ก่อนนะคะ ไม่นับน้องสิวสองสิวนะ ก็คือผดผดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยทุกคนไม่มีแบบไม่มีเลยพวกผดตามหน้าผากอะไรเงี้ย แต่ก่อนมันจะขึ้นพวกตามรอยแมส get ป่ะบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยตัวดีเลย เวลาผดขึ้นผดขึ้นเพราะว่าเราใส่แมสแล้วมันอับใช่ไหมล่ะแต่นี่ก็คือหน้าเกลี้ยงมาก อันนี้คือความที่แบบเป็นสิวอักเสบมั้งแล้วเบสก็ทนดูไม่ได้ก็เลยไปจี้แบบเจาะเองแล้วก็บีบก็คือเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทิ้งรอยนะคะ เป็นไฝเลย
ค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบคลิปนี้ของเบสกันนะคะ ก็ มันเป็น vlog ที่พาทุกคนไปดูผลงานของเบสแล้วก็ดูการทำงานของเบสที่มาอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยสายงานบันเทิงอะไรแบบนี้ หวังว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคน แล้วก็เบสสำหรับเบสเองเบสมองว่ามันเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆที่เบสได้มีโอกาสทำผลงานแบบนี้นะคะ ในนามของคนไทยด้วย แล้วก็มาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบสด้วยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการแชร์ของทุกคนแม่งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจของเบสที่ดีมากๆเว้ยจริงๆเบสรู้สึกว่าอย่างน้อยคลิปที่เราทำไปแม่งมีคนเห็นแล้วก็มีคนให้กำลังใจเรานะอะไรแบบเนี้ยขอบคุณทุกคนที่คอย support กันนะคะเกิดว่าใครที่เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาดูเบสครั้งแรกนะคะก็หวังว่าจะติดตามกันไปนานๆนะคะเบสจะพยายามถ่ายไลฟ์สไตล์ของเบสที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการไปเที่ยวอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้เห็นกันเยอะๆที่สุดเลยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย 안녕 ปิดซิไว้